โยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ ad aof อีกเช่นเคยนะครับแต่ในเวอร์ชันเสียงแหบนิดนึงคุณผู้ชมโอ้โหเพิ่งไปทำ MC มานะครับเสียงหมดเกลี้ยงเลยแต่ก็ยังอยากอัดคลิปอยู่นะครับอ่ะอยู่กับ Ragnarok Origin นะครับใน EP ที่ 2 ของช่องผมนะฮะก็ยังอยากวนเวียนในเรื่องของไกด์เกมแล้วกันนะครับอาจจะไปเกี่ยวกับระบบต่างๆที่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับในวันนี้เนี่ยคลิปนี้ผมเอาเรื่องของการดอง quest มาฝากกันแล้วกันนะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ ทำกันมาตั้งแต่ CBT แล้วเนาะนะครับ Open ก็ทำมาเรียบร้อยทำให้หลายๆคนเนี่ยเปลี่ยน High Class ได้ใน Day 1 เลยนะครับตั้งแต่วันจันทร์เนาะประมาณ 18-19 วันนี้แหละนะครับผมเองก็ทำมาเช่นกัน ทีนี้เป็นคำถามที่หลายคนเนี่ยถามในไลฟ์ตลอดเลยนะครับผมจะอธิบายเกี่ยวกับหลักการแล้วกันเนาะว่าตัวหลักการเนี่ยมันทำยังไงนะครับทำไมต้องมีการดอง quest นะครับจะได้เข้าใจแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้กับเซิร์ฟเวอร์หรือว่าเลเวลของคุณผู้ชมนะครับอย่างตอนเนี้ยของผมเองเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วเนาะผมตันแล้ว73 แล้วนะครับเพราะว่าเลเวลโลกตัวเนี้ยนะครับมันอยู่ที่ 65 นะฮะซึ่ง มาพูดถึงเรื่องของเลเวลโลกก่อนนะครับซึ่งมันจะส่งผลต่อการดอง quest เลยนะครับมันเป็นเหตุผลที่ให้มีสิ่งนี้เกิดขึ้นนะฮะตอนเนี้ยเลเวลโลกของผมเนี่ยอยู่ที่ 65 ในเซิร์ฟ1,400นะครับมันจะเก็บเลเวลได้แบบไม่หักไปจนถึง 70 นะครับหลังจากนั้นขึ้นไปเนี่ยอีก3เลเวลนะครับมันจะเริ่มหัก XP ประมาณ 30% นะครับแล้วมันจะไปตันที่บวก 8 ง่ายๆคือบวก5เนี่ยนะครับเก็บได้ถึง 70 นะครับมันจะไม่หักพอเลยจากนั้นขึ้นไปเนี่ยจะโดนหักเปอร์เซ็นต์ของ EXP ไปเรื่อยๆนะครับจนตันอีก3เลเวลก็คือบวก8นะครับบวก5บวก3เนาะเป็นบวก8ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เลเวลโลกของผมเนี่ยอยู่ที่ 65นะครับบวก5ถึง70บวก3ถึง73ตอนนี้ผมจึงตันแล้วนะครับสังเกตว่า EXP ข้างหลังเนี่ยไม่มีแล้วนะครับไม่ได้บอกแล้วว่าเอา 30 ล้านอะไรเอ่ยหายไปเลยแล้ว XP เนี่ยจะโดนหักถึง 80% แต่ว่า job อ่ะไม่โดนนะ ฉะนั้นเนี่ยผมจะเก็บเลเวลไม่ขึ้นเลยแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าไม่มีทางขึ้น 74 เลยนะครับจนกว่าเลเวลโลกเนี่ยจะขยับครั้งต่อไปนะครับถึง 70ไปปลดล็อกวันที่ 4 พฤษภาคมตอนตี 5นะครับผมก็เหงาอีกประมาณ 5 วันนะคุณผู้ชมนะครับเนี่ย True Level เนี่ยมาถึง 73อย่างที่บอกไปเนาะ65 70 73 ตามเลขเลยคุณผู้ชมนะครับบวก5บวก3เนาะผมติด cap เรียบร้อยนะครับทำอะไรไม่ได้แล้วเลเวลคนเต็มแล้วเรียบร้อยนะครับฉะนั้นเนี่ยการส่ง quest ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น daily หรือการฟาร์มมอนเนี่ยมันจึงไม่คุ้มนะฮะเพราะว่าเราจะได้ EXP ที่ลดลงมันจึงเกิดสิ่งที่เรียกว่าดอง quest นะครับการดอง quest เนี่ยจะมีอยู่2 part หลักๆคือการดอง quest ที่เป็น quest เนื้อเรื่องนะครับต่างๆที่เด้งขึ้นมาในเกมอย่างเช่นตัวของ Story ซึ่งจะได้เยอะมากนะครับ Quest Adventure ก็เยอะเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมสามารถกดเข้ามาที่ด้านซ้ายได้ที่เป็นรูปสมุดนะครับเรามี ตัวของ pin ปักหมุดอยู่ตรงนี้นะครับพาดอยู่โป๊ะนะฮะมันจะบอกว่า เควสไหนเนี่ยเขาให้รางวัลเป็นอะไรบ้าง ถ้าเจอพวก Base Job EXP เนี่ยนะครับถ้าเราเลเวลเกินแล้วที่มันหักไปนะครับเราก็อมไว้เลยนะครับหรือว่าไม่ต้องทำอย่างผมเนี่ยนะทำต่อได้แต่ไม่ทำละทำไปทำไมอ่ะมันไม่ได้แล้วอ่ะถูกไหมเก็บไว้ดีกว่าไม่ต้องรีบนะครับในส่วนของ miscellaneous นะครับหรือว่า quest ฟ้าเนี่ยบาง quest มันก็มีเหมือนกันนะฮะอย่างเช่นเนี่ยมี base job ด้วยแต่บาง quest เนี่ยมันก็อาจจะนิดๆหน่อยๆนะครับบางทีหลักหมื่นด้วยซ้ำ30,000อย่างเงี้ยแต่ว่า quest ที่เลเวลโลกไกลขึ้นเนี่ยหรือว่ามันวิ่งไปไกลๆแล้วเนี่ยนะครับquest หลังๆมันอาจจะได้มากขึ้น 200,000 300,000 ไปจนถึง 500,000 ก็มีเช่นกันนะฮะอ่ะลองดูว่าเราจะทำ quest ไหนบ้างนะครับ Adventure สีม่วงเนี่ยมันจะไปเดินเก็บตาม map นะครับต้องไปเริ่มคุยก่อนเพื่อเปิด quest แล้วก็วิ่งได้ ส่วนใหญ่จะให้เพชรกับ EXP นิดหน่อยนะฮะทีเนี้ยเราก็เลือกจะดอง quest เลยไม่ต้องทำจนกว่าเลเวลโลกครั้งถัดไปจะหมด แต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ผมแนะนำควรจะทราบเลยก็คือการดอง Daily Quest ย้ำนะครับว่าดองได้แค่ Daily Quest นะฮะไม่สามารถดองอีเวนต์ได้เพราะอีเวนต์คือการทำประจำวันนะครับจบ ในวันนั้นๆ หรือสัปดาห์นั้นๆนะครับมันจะมีคอนเทนต์บางประเภทที่เป็นวันบางอันเป็นสัปดาห์ อย่างเช่นต้นไม้นะครับเป็นสัปดาห์ Helheim เป็นสัปดาห์ คือคำว่าสัปดาห์เนี่ยมันก็จะมีวันครอบอยู่นะอย่างเช่นต้นไม้เนี่ยนะครับลงได้อาทิตย์นึงเนี่ยวันละครั้งเดี่ยว 2 ครั้ง ก็คือแยก 2 วันวันละครั้งเนาะอย่างเช่นจันทร์อังคารจันทร์ศุกร์อังคารเสาร์อะไรเงี้ยและมีดูโอนะครับดูโอก็จะเป็นลงคู่ได้แค่เสาร์หรืออาทิตย์นะครับเพื่อลงกับคนอื่น 1 คนลงซ้ำไม่ได้นะฮะอ่ะอย่างวันนี้วันอาทิตย์เนาะจะมีธีมปาร์ตี้ด้วยนะครับเป็นอันที่เราเนี่ยไปเต้นตามนั่นเองนะฮะหรือว่าจะเป็น Helheim Nightmare นะครับซึ่งจะเป็นอันสมุดเนาะเอาไว้หาแปลนนะครับอันเนี้ยลงได้ week ละ8นะครับก็แบ่งลง 2 2 2 2 4 วันกระจายกัน หรือว่าจะลง วันนี้ 1 วันนั้น 1 อะไรก็ได้ขอแค่เต็มที่เนี่ยดองไกลสุดก็คือพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือที่เราดองได้นะครับก็ลองดูว่าภายในสัปดาห์นั้นนะเลเวลโลกเราจะปลดไหมหรือว่าเราจะขึ้น 70ไหมนะฮะเพราะว่ามันจะไปหาแปลนอันใหม่ได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของดันที่เกี่ยวเนื่องกับตัวสัปดาห์ด้วยนะครับอ่ะ รวมไปถึงตัวของหอคอยเนาะจะมี Endless Tower นะครับหอคอยก็ลงได้เป็นสัปดาห์นะฮะอันนี้ดองไม่ได้ต้องทำเสร็จทุกวัน และเมื่อค่า Active นะครับ Daily เนี่ยนะครับมันเต็ม 100 เราจะได้ Blessing ไปฟาร์มของกันแบบคูณ 6 นะฮะที่หลอดนี้เลยนะครับเพื่อไปฟาร์มหาการ์ดหาวัสดุนะครับ craft ของต่างๆนานานะครับก็ว่ากันไปเพื่อเปิด Blessing แล้วก็ไปฟาร์มกันวันละ 30 ต้องเล่นให้ครบทุกวัน ฉะนั้นจำไว้เลยว่าอันนี้ดองไม่ได้ หน้านี้ไม่เกี่ยวกับการดอง quest นะครับจะมีแค่ตัวของแถบ pin ด้านซ้ายนี้กับ Daily เท่านั้น ทีเนี้ยผมจะมาโฟกัสที่ Daily นะครับว่าหลายๆคนงงเนาะว่ามันต้องเริ่มดองยังไงดองอันไหนดองเมื่อไหร่ ปกติแล้วนะครับถ้าเกิดเลเวลเราเนี่ยยังไม่ถึงเลเวลโลกนะครับยังไม่โดนหัก สมมุติตอนนี้เลเวลโลกผมเนี่ย65 ใช่ไหมผมยัง 68 อยู่นะครับทำไปเลยคุณผู้ชมไม่ต้องดองนะเพราะว่าเราจะยังได้ XP เต็มๆอยู่เนี่ยซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยมักจะลง AT กับ SF ถูกไหมนะครับหาตี้ตะโกนโข่งโลกไปนะครับ AT -4นะ SF -3มาว่ากันไปนะครับเพื่อลงแค่ 2 อันเนี้ยนะครับ SF เนี่ย40 ตัวนะครับจบหายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับจาก 80เหลือ 40 ลง AT อีก 2 รอบหมุนโบโบโบเสร็จแป๊บเดียวจบนะฮะมันก็จะเคลียร์รายวันที่ง่าย แล้วเราจะไปหมุน reward ได้ด้วย เคลียร์ตัวเนี่ยเราจะไปรับนะครับตัวของ Quest Pass ได้ด้วยนะครับนี่ 10 40 60นะฮะก็อาจจะมาแบ่งๆรับดูก็ได้นะครับอาจจะดองวันละนิดวันละหน่อยนะครับเพื่อให้เรายังได้ XP ของ Pass อยู่นะครับอย่างเช่นดอง 40 40 2 วันอย่างเงี้ยนะครับก็ได้เหมือนกันอ่ะทีนี้คำว่าดองที่ผมพูดถึงคืออะไรนะครับการดองเนี่ยนะครับคือการเล่น quest ด้านล่างครับ ทุก quest เลยถ้าผมจำไม่ผิดนะทุก quest เลยนะครับที่อยู่ด้านล่าง 10 ตัวไอ้10 ตัวเนี่ยจริงๆนะไม่ต้องทำแล้วนะครับมันมีไว้ทำช่วงแรกเนาะที่แบบเรายังเปิดฟังก์ชันได้แค่ 20 ตัวอะไรประมาณนี้นะครับมันก็ต้องไป เล่นพวก quest ยิบย่อยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครเล่นแล้วนะครับยกเว้นว่าเราอาจจะหาตราอย่างเช่นตราของ Giffen Council ก็ไปวิ่งหนีค้างคาวปลดล็อกจุดไฟว่ากันไป ซึ่งก็ไม่เล่นหรอกคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าเราจะต้องเก็บ emblem เนี่ยนะครับไปเล่นวันเนี้ยวันอาทิตย์ถูกไหมฮะเก็บ 5 emblem ที่ต่างกันนะครับผมก็จะมีแซมแซมไว้บ้างนะครับเพื่อให้เราเนี่ยไปเข้ากิจกรรม ballroom ได้นะครับ theme party เนี่ยไปยืนเต้นได้รับ XP มี สุ่มหวยข้างในด้วยนะครับรางวัลที่ 3 2 1 ว่ากันไปนะครับในวันอาทิตย์มันจะไม่ใช่การกินข้าวกิวแต่เป็นการเข้าไปเต้น ballroom แต่ก็อย่าลืมว่าเรายังมีกล่องเลือก emblem นะครับนี่เป็นกล่องสีเขียวโบแดงแบบนี้นะครับ Emblem Selectable Box นะครับไปเลือกได้เลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะขาดตัวของExplorer Association นะครับกับ Giffen Council ใช่ไหมนะครับเราแค่ติ๊กมา1โป๊ะแล้วก็เลือกมาเนี่ยถ้าเราขาดจบแล้วมันก็ครบ5แล้วนะครับขอแค่มีต่างกัน 5 อันก็พอแล้วที่เหลือในสัปดาห์เนี่ยนะครับเราต้องไปขายคืนนะไม่ให้มันหายเปล่านะครับเพื่อไปรับตัวของ theme coin นะครับเอาไว้แลกของจุกจิกเล็กน้อยนะครับของแต่ละสัปดาห์นะครับนี่ตัวนี้เป็น theme coin นะครับมันจะเป็นพวกหินตีบวกก้อนเล็กเอยแต่ว่าของหลักเนี่ยมันจะเป็นตัวของแปลนที่เอาไว้สุ่มหมวกนั่นเองนะครับเอาไว้ craft ได้เพื่อเพิ่มตัวของแฟชั่นเรตติ้งนะครับเวลาฝังสมุดนั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็นของสำคัญที่อย่าลืมไปถลุง emblem ทิ้งที่ theme party ทุกสัปดาห์วันอาทิตย์ด้วยนะครับไม่งั้นมันจะหายเปล่าไปเลยนะฮะอ่ะโอเค กลับมาที่ daily อีกรอบนะครับการดองเนี่ยคือแทบจะทุก quest เลยที่เป็นด้านล่าง และสำคัญที่สุดคือเต้นนะครับ หลักการดองคืออะไร คือเราสามารถดอง quest ตรงนี้ได้3 quest โควต้าเนี่ยอยู่ที่3 quest เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมสังเกตว่าแต่ละ quest เนี่ย Nature Species อันนี้เนี่ยเป็นตกปลาใช่ไหม Monster Trial มันจะคล้ายๆกับ White Wing นะครับก็คือไปตีมอนให้ครบตามจำนวนที่เขาสั่งนะครับแล้วก็เต้นเนี่ย20นะครับบางทีจะมีพ่อค้าด้วย ใครเคยเล่นบ้างพ่อค้าเข็นรถเข็นไปแล้วก็ไปซื้อของจากเมืองนึงแล้วก็เข็นไปขายอีกเมืองนึงซื้อของมาเพิ่มจนกว่าจะครบแล้วก็ส่ง ประมาณเนี้ยพวก quest 20เนี่ยนะครับมันจะสามารถดองเพื่อไปส่งวันอื่นได้ การดองคือการทำให้เสร็จแต่ไม่ส่งเดี๋ยวไปดูกันนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยที่ผมพูดคือตัวของ Fountain Dance นะครับหรือว่าเต้นน้ำพุนี่แหละนะครับสังเกตว่าพวก quest พวกนี้มันจะ 20 บัตรใช่ไหมครับถ้าเกิดเราดอง3 quest นะฮะตามที่กฎของเกมเขาตั้งเอาไว้ก็คือ 60 ตั๋วถูกไหมแต่ไอ้เจ้าตัว Fountain Dance เนี่ยหรือว่าเต้นเนี่ยนะครับมันมีสิ่งพิเศษครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับกดที่ไปได้เลยนะครับเขาก็จะวิ่งบึ้นๆไปเลยนะครับมันจะอยู่ตรงกลางพลอนนั่นเอง โหลดมานะครับปุ๊บเราก็จะวิ่งไปตรงกลางเลยนะครับเพื่อไปที่จุดเต้นนั่นเองนะฮะพอเราคุยกับ NPC เต้น ปุ๊บก็ให้ทะเดน กดที่อันแรกนะครับ Daily Quest นะครับแล้วกดรับนะครับสังเกตว่าเขาจะให้เลือกนะครับว่าเราจะเต้น 15 นาทีหรือ 30 นาที นี่แหละคือความพิเศษที่สุดของ quest เต้นนะครับใน Daily ทั้งหมดเนี่ยเป็น quest เดียวที่นับเป็น1 quest แต่ได้ถึง 40 ticket นี่แหละนะครับคือ quest สำคัญนะครับที่ไม่ควรมองข้ามเวลาเราต้องการจะดอง quest แล้วนะครับอันนี้คือสำคัญมากนะครับกดรับเข้าไปนะครับแล้วเขาจะไปเต้นนะครับก็แค่ไปยืนอยู่เนี่ยตรงน้ำพุพรแล้วก็เต้นไปนะครับทั้งสิ้นครึ่งชั่วโมงนะครับอาจจะไปกินข้าวอาบน้ำดูซีรีส์ไปทำงานว่ากันไปนะครับไอ้เต้นเนี่ยคือเราจะเต้นเป็นปาร์ตี้ก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็แค่ได้ดูพลุอะสวยงามนะ <laughs> นะครับก็เต้นเดี่ยวไปเลยนะครับให้มันครบครึ่งชั่วโมงนะครับพอครบเสร็จเนี่ยนะครับเราแค่ไม่ต้องส่งนะครับก็คืออมไว้อย่างนี้แหละนะครับให้มันขึ้นค้างไว้นะครับแล้วในวันที่เลเวลโลกมันขึ้นนะครับอย่างผมเนี่ยก็ต้องรอเนาะวันที่4นะครับพฤษภาคมเนี่ยนะครับ4 เดือน 5เนี่ยค่อยมาส่งอมไปเลยยาวๆนะฮะอ่ะเราก็เต้นไปนะครับเสร็จปุ๊บไม่ต้องส่งนะครับผมอ่ะแค่นี้อ่ะสมมติว่าอันเนี้ยผมเต้นเสร็จแล้วแล้วกันนะครับผมก็ค้างไว้ยังไม่ต้องส่งนะครับคือหลักการง่ายๆนะครับหลักการเนี่ยคือการที่เรารับ quest ปุ๊บเนี่ยสังเกตว่ามันจะหักตั๋วไปแล้วเห็นไหม มันถือว่าเราเนี่ยใช้ตั๋วในการรับ quest นะ แต่เราแค่ไม่ส่งนะครับเพราะว่ามันไม่ได้หักตอนส่งเว้ยมันหักตอนที่เรารับปุ๊บมันหักนั่นแหละครับคือความเทพนะครับในการดอง quest นั่นเองอมไปส่งวันอื่นนะฮะอ่ะสมมติว่าผมไปเล่น quest อื่นแล้วกันนะครับตัวของ Monster Trail นะครับปกติเนี่ยผมจะเว้นเป็น 40 40 นะก็คืออย่างวันนี้ถ้าผมดองเต้น 40 ใช่ไหมผมจะ เก็บอีก 40 ก็คือ 22 quest เนี่ยไว้เล่นวันอื่นนะครับอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับเพื่อยังได้รับตัวของ EXP นะครับในการ รับ quest pass นั่นเองสมมติผมทำไปเลยแล้วกันทำคลิปไปแล้วไหนๆก็ ขึ้นคลิปมานะครับอ่ะทีนี้ผมไปรับอีก quest หนึ่งนะครับ Warrior ต้องไปฆ่ามอนนะครับฝึกของตัวเองนะโอเคใช้ 20 เห็นไหมฮะพอเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะหักตั๋วไปแล้วนะครับหายไป 20เห็นไหมหายไป 20นะครับสมมติผมไปรับอีกผมไปรับ Nature Species อีกไหนๆก็ ขึ้นคลิปแล้ว เอาแบบทีเดียวไปเลยวันนี้3 quest ไม่ต้องเล่นสัก quest นึง หายไปบานเลยแต่จริงๆอันนี้ไม่คุ้มนะคุณผู้ชมนะครับควรจะแบ่งรับนะครับเพื่อจะให้เราเนี่ยยังคงสามารถรับตัวของ XP จาก pass ได้ด้วยเพราะว่ามันจะได้เหรียญนะครับผมโอเคนี่ก็ไปรับมานะครับแล้วก็ยืนยันให้เรียบร้อยนะครับผมและถ้าเกิดเราไปยกเลิกเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ตั๋วเนี่ยกลับคืนมาด้วยนะครับในกรณีที่เราอาจจะเปลี่ยนใจ นะครับเนี่ยเห็นไหมตั๋วหมดแล้วเนี่ยคือการใช้จ่ายตั๋วที่หมดแล้วนะครับแต่ว่าเราอ่ะจะไม่ได้ reward นะครับตรงนี้นะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ส่ง quest แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นการเก็บ XP ดีกว่าคุ้มกว่าเยอะเลยนะครับที่เหลือเนี่ยเราก็วิ่งไปทำการโจมตีจัดการ monster นะครับสมมติผมไปทำ monster trail แล้วกันสักอันหนึ่งนะครับมีอะไรบ้างอ่ะไม่ต่ำกว่าเลเวลเองหรือ monster ที่สูงที่สุดของเซิร์ฟนี้ดูจาก book สมมติผมลองไปตีแจ็คแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าได้ไหมนะลองดูไปลุยเจอแล้วน้องแจ็คนะครับมาขอรูดหน่อย นะครับโอเคนับอยู่นี่ฮะโอเคผมก็ตีแจ็คไปนะครับน่าจะได้ quest อยู่นะ ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆได้อยู่ได้อยู่นะครับเนี่ยผมก็มาวิ่งตี quest พวกนี้นะครับให้มันครบกำหนดตามเงื่อนไขนะฮะผมตีเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมก็อาจจะไปตกปลานะครับแล้วก็ไปเต้นให้เรียบร้อยให้ถึงตัวของครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็มันจะขึ้นนะครับว่าทำการส่ง quest นะครับแต่เราเนี่ยไม่ต้องส่งนะคุณผู้ชมเราไม่ส่งนะฮะแล้วก็ ตีไปเรื่อยๆนะครับนี่แป๊บเดียวก็ครึ่งนึงแล้วนะครับ20 กว่าแล้วนะฮะอาจจะไปที่ตัวอื่นก็ได้นะครับขอแค่มันเข้าเงื่อนไขของ quest ถ้าเกิดเป็น quest White Wing เนี่ย มันจะสั่งเลยนะครับว่าให้เราเนี่ยไปตีตัวอะไร นะครับสังเกตว่าถ้าเกิดยังไม่เสร็จเนี่ยนะครับเรากดมาปุ๊บเนี่ยมันจะเขียนว่าไปเลยนะสังเกตดูดีครับมันเขียนว่าไปเลยผม40 41ปุ๊บลองดูนะครับ42นะเดี๋ยวมันจะมีวิธีสังเกตนะครับว่า quest เนี่ยเสร็จหรือยังบางทีเรางงเนาะมันสั่งไปนู่นทีไปนี่ทีนะครับไม่รู้ว่าอันนี้คลิกหรือส่ง คุณผู้ชมครับเห็นไหมว่าพอมันสำเร็จแล้วเนี่ยครบ ตามจำนวนเนี่ยมันจะเขียนว่ามอบ ไอ้คำว่ามอบนี่แหละนะครับผมตายพอดีเลยเวรกรรมยาหมดไม่ได้ดูโอ้เอามาเกิดแล้วยาหมดจริงด้วยโอ้ยลืมดูนะครับมันจะขึ้นเลยว่ารายงาน Martial Knight นะครับเนี่ยถ้าเกิดมันขึ้นรายงานปุ๊บแล้วเราเนี่ยไปกดดูในหน้า quest ให้ดีนะครับมันจะเขียนว่ามอบไอ้มอบเนี่ยคือเสร็จแล้วอย่ามอบนะครับเก็บไว้มอบในวันที่ quest โลกมันปลดและเราเนี่ยไม่โดนหัก EXP นะครับมันจะทำให้เราได้ XP เต็มๆเลยนะครับอย่ามอบนะอันนี้คือเสร็จแล้วถ้ายังไม่เสร็จเนี่ยมันจะเขียนไปเลย ไปเลยเห็นไหมอันนี้คือวิธีเช็คนะครับไปเลยไปเลยคือยังไม่เสร็จถ้ามอบคือเสร็จห้ามกดมอบเด็ดขาดมอบคือการวิ่งไปคุยปุ๊บมันเด้งเลยนะครับให้อมไว้อย่างเงี้ยนะครับจนกว่าจะถึงวันที่เลเวลโลกปลดนะครับนี่คือเทคนิคนะครับของการดอง quest นั่นเองนะครับบางทีเราทำไปปุ๊บอย่างเช่นตกปลาเฮ้ยมันไม่มีเวลาตกว่ะตกไม่ได้แล้วเอ๊ะเราเนี่ยนู่นเนี่ยเรากดละทิ้งได้นะครับแล้วก็ยกเลิกโป๊ะนะครับผมมันก็จะหายไปแล้วเห็นไหมมันจะได้ตั๋ว daily คืนมานะครับเราก็จะสามารถเอาไปรับ quest อื่นแทนได้นะครับบางทีเฮ้ยเราไปรับมามั่วซั่วเลยนะครับเอาเต้นยังไม่ถึง40เลยนะแต่ว่ายังไม่ได้ทำไงยังไม่ได้ส่งกดละทิ้งได้นะครับแล้วก็อุ้ยมาแล้วว่าได้ตั๋ว40มาเก็บ quest เต้นและ อะไรประมาณนี้ก็ช่วยได้เช่นกันนะครับนี่คือเทคนิคที่นำมาฝากกันเกี่ยวกับการดอง quest นะครับซึ่งเอาจริงหลังจากที่เราเปลี่ยน high class มาเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่ามันก็ไม่จำเป็นละนะครับเพราะว่า key หลักเราเนี่ยคือการเปลี่ยน high class วันแรกนะครับเพื่อความเก่งที่กระโดดเลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ใช้ได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเลเวลโลกตันเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าใจเนี่ยเราก็จะไม่มีเหตุผลที่ว่าเฮ้ยเราจะส่ง quest ทำไมอ่ะคือผมตีมอนไม่ขึ้นแล้วว่าได้ตัวละ100อย่างเงี้ยแต่ job มันขึ้นอยู่นะมันแค่ล็อกตัวของ base level ไม่ให้มันทิ้งห่างกันนะครับเราก็จะเอาไปประยุกต์ใช้ปรับใช้ได้กับทุกสถานการณ์ทุกเลเวลโลก และเลเวลเรานะครับในเซิร์ฟเวอร์ที่คุณเล่นเองนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจเรื่องของการดอง quest หลักการจะได้เอาไปปรับใช้กันได้ ไม่ต้องมานั่งถามว่าเอ้ยต้องดองยังไงดองไหมผมเลเวลนี้โลกเลเวลนั้นนะครับก็หลักการประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับมีปัญหาเราสอบถามได้นะครับใน stream แทบทุกวันเลยนะครับไว้เจอกันกับ Ragnarok Origin ดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ปักหมุดครับผมวันนี้เราลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับบ๊ายบาย